การสังหารหมู่ราชวงศ์ Nepal นะคะ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่แม้กระทั่งคน Nepal เองก็ไม่อยากพูดถึงค่ะบอกก่อนนี่ไม่ใช่ช่อง AvArest นะคะ เป็นชื่อช่องมัม AvArest ที่จะทำอะไรที่ช่อง AvArest เนี่ยไม่ทำอ่ะคราวนี้ซีเรียสแหละย้อนกลับไปวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ตอนนั้นพี่เอวาน่าจะอายุประมาณ สิบห้า นะคะ เขาบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกราชวงศ์ของ Nepal ยุคนั้นนะคะว่าเขาก็จะมีการกินอาหารค่ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว ปมของเจ้าชายที่กำลังเป็นมกุฎราชกุมารในตอนนั้นนะคะ ก็คือเจ้าชายที่เป็นทระค่ะ คือเขาอยากที่จะเสกสมรสกับผู้หญิงที่ตัวเองเลือกนั่นก็คือเดพยานีรานา แต่ว่าราชินีไอศวรรยาซึ่งเป็นมารดาเนี่ยไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นถึงราชวงศ์ดังนั้นก็ควรจะแต่งกับคนที่เหมาะสมไม่ใช่หญิงสาวธรรมดา ในคืนวันเกิดเหตุก็คือในงานเลี้ยงที่รวมตัวกันของราชวงศ์เนี่ยแหละค่ะ ในคืนนั้นเนี่ยมีการรายงานว่าเจ้าชายที่เป็นทระนะคะ มาด้วยอาการเมาไม้และคาดว่าน่าจะมีสารอะไรบางอย่างอยู่ในตัว พอเข้ามาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ ก็ปุงปุงปุงเสียชีวิตไปนะคะ ประมาณ เก้าถึงสิบ รายนะคะ แต่ละที่ก็รายงานไม่ตรงกัน ไม่เว้นแม้แต่พระบิดาและพระมารดาของตัวเอง หลังจากนั้นนะคะ เจ้าชายที่เป็นทระก็ตัวเองนะคะ แล้วก็มีอาการโคม่าอยู่ สาม วัน เนื่องจากว่าพระราชานะคะ ก็คือพระบิดาของเจ้าชายที่เป็นทระสวรรคตไปก่อน ดังนั้นก็เลยจะต้องมีการตั้งกษัตริย์องค์ใหม่ ซึ่งก็คือเจ้าชายที่เป็นทระที่เป็นคน หลังจากที่เจ้าชายที่เป็นทระนะคะ สวรรคตไปเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าพระอนุชานะคะ เป็นผู้ที่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทน แน่นอนก็มีการซุบซิบมีทฤษฎีสมคบคิดออกมามากมาย เหตุการณ์นี้นะคะ ถือเป็นการล่มสลายของสถาบันกษัตริย์ของ Nepal เลยค่ะ